วันนี้หมอพูดถึง ห้า เรื่องนะคะ ที่เวลาหมอตรวจคนไข้แล้วหมอเจอว่าคนไข้ความดันค่ะ ยังมีความเข้าใจผิดในบางเรื่องนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมลค่ะ แล้ววันนี้หมอจะพูดถึง ห้า เรื่องนะคะ ที่หมอเจอเรื่อยๆนะคะ ในการที่ดูแลคนไข้ความดัน แล้วก็ยังมีบางเรื่องที่คนไข้ยังเข้าใจผิดกันอยู่นะคะ ข้อแรกเลยเจอบ่อยมากนะคะ ก็คือคนไข้วัดความดันโลหิตที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วก็เจอความดันโลหิตสูงนะคะ คุณหมอก็จะแนะนำว่าเดี๋ยวจะต้องมาวัดความดันใหม่นะคะ ให้ไปวัดความดันที่บ้านสิ อาจจะเป็น อาจจะเป็นในบางช่วงค่ะ ที่คนไข้มาโรงพยาบาลเป็นเจ็บคอเป็นปวดท้องท้องเสียอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วัดความดันโลหิตแล้วปรากฏว่ามันสูง หมอก็จะแนะนำเช่นนี้นะคะ นี่คนไข้ก็จะเข้าใจว่าอ๋อ นั่นก็เป็นเพราะว่าเอออาจจะมีเจ็บป่วยไม่สบาย ก็เลยทำให้ความดันสูงเออไม่เป็นไร เดี๋ยวรอไปก่อน แล้วก็รอไปเรื่อยๆนะคะ รอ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 ไปเรื่อยๆ บางทีก็ไม่ได้ไปสนใจตัวเอง เพราะว่าเข้าใจว่าเออไม่เป็นอะไร บางทีก็แอบเข้าข้างตัวเองไปเลยนะคะ ว่าไม่เป็นอะไร ก็ทีนี้ในความไม่เป็นอะไรเนี่ย บางคนก็ไม่เป็นอะไรจริงๆนะคะ ก็คือเขาอาจจะไม่ได้มีความดันโลหิตสูงจริงๆ อันนี้ก็จะไม่เป็นไรจริง แต่สำหรับบางคนนะคะ เป็นความดันโลหิตสูงแล้ว แต่ว่าไม่ทราบว่าตัวเองเป็น ดังนั้นก็จะขาดการดูแลนะคะ ไม่ได้ควบคุมอาหาร แล้วก็ในสำหรับบางรายที่จำเป็นจะต้องทานยาก็ไม่ได้ทานยาค่ะ ก็จะมีภาวะแทรกซ้อนตามมา ที่หมอเจอก็คือว่าพอเป็นความดันนานๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้คุมอะค่ะ ก็พอเริ่มเป็นมันมามากๆเรื่อยๆนะคะ อาจจะมาเจอกันอีกทีตอนไตเสื่อมไตวายไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เจอได้เรื่อยๆ อันที่สองก็คือคนไข้ค่ะ พอหมอบอกว่าให้ไปวัดความดันที่บ้าน คนไข้ก็จะกังวลแล้ว อุ๊ย โอ้มาวัดความดันที่โรงพยาบาลดีกว่า จะมีคุณพยาบาลคอยวัดให้ คุณหมอคอยดูแลให้ กลัวว่าตัวเองจะวัดความดันไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือหมอก็แนะนำว่าคนไข้อะค่ะ ควรจะดูแลตัวเอง ควรจะหัดวัดความดันเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวัดความดันไม่เป็นค่ะ หมอก็แนะนำว่า ลองวัดเองก่อนนะคะ ถ้าไม่แน่ใจยังไงยกเครื่องวัดความดันไปที่โรงพยาบาลเลยค่ะ การที่เราลองวัดเองก่อนแล้วเราจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ตรงไหนที่มันมีตรงไหนที่เราสงสัย เราอาจจะไม่แน่ใจอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อยไปเทียบกับเครื่องที่โรงพยาบาลเลยนะคะ อันที่สาม อันนี้ก็เจอบ่อยนะคะ การที่แบบไปวัดความดันที่บ้านแล้วก็ระวัง เอ๊ะ เครื่องวัดความดันจะเป็นยี่ห้อไหนดี เครื่องวัดความดันมันใช้ได้ไหม ปรากฏคนไข้ก็ลองวัดความดันดู เออ วัดเสร็จ อ้าว ก็จิ้มซ้ำเลย เลขมันไม่เท่าเดิม ค่ะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเครื่องวัดความดันของท่านใดนะคะ วัดความดันเสร็จ เช่น วัดความดันแขนนี้นะคะ วัดความดันเสร็จแล้วปรากฏว่า นั่งแป๊บเดียวกดซ้ำเลย แล้ววัดความดันราค่าไม่เท่ากัน อันนั้นแปลว่าเครื่องความดันอันนั้นนะคะ ใช้ได้นะคะ ก็คือความดันของเราอะค่ะ จะไม่เท่ากันตลอดเวลานะคะ กดกี่ทีก็ต้องไม่เท่าเดิมค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องปกตินะคะ อันนี้เจอบ่อยมากๆ คนไข้ก็จะ กังวลมากเลย ทำไมมันไม่เท่าเดิมหรอหมอ ทำไมมันไม่เท่าเดิมค่ะ เป็นอย่างนั้นล่ะค่ะ ต่อไปก็คือเออเดี๋ยวไม่ทานยาดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวยามีผลกับไต กลัวไตจะวาย กลัวไตจะ เสียหาย กลัวไตจะเสื่อมจากยาที่ทานนะคะ ที่จริงยาทุกตัวค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีการขับที่ไตอยู่แล้วนะคะ มียาความดันบางตัวที่มีผลกับไตจริงๆนะคะ แต่ว่าในการที่มาโรงพยาบาลค่ะ ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องทานยา หมอก็จะเลือกยาที่เหมาะสมกับคนไข้แต่ละคนนะคะ แล้วก็จะแนะนำ ข้อควรระวังนะคะ รวมทั้งผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น อาจจะมีการจำเป็นจะต้องปรับยา ก็จะไม่ใช่ว่าสั่งยาความดันตัวเดียวใช้ไปตลอดชีวิตอันนั้นอาจจะไม่ใช่นะคะ แล้วก็การที่คนไข้ค่ะ หลีกเลี่ยงการทานยาโดยที่ที่จริงจำเป็นจะต้องทานยาปล่อยให้ระดับความดันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ อันนั้นนะคะ ไตจะแย่จากการที่ไม่ทานยานะคะ ดังนั้นหมอก็คิดว่าถ้าเกิดจำเป็นจะต้องทานยาก็คือให้ทานยานะคะ ข้อสุดท้ายก็คือถ้าเกิดทานยาไปแล้วจะต้องทานตลอดชีวิต อันนี้แล้วแต่บางคนนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าความดันไม่ได้สูงมาก แล้วก็ปรากฏว่าไปลดอาหารเค็ม ไปลดน้ำหนัก ไปเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างที่จะมีผลเกี่ยวกับความดัน แล้วทำให้ความดันลดลง สุดท้ายหมออาจจะแนะนำให้หยุดยาได้จริงๆนะคะ แต่ก็จะต้องอยู่ภายใต้การที่คุณหมอเป็นคนพิจารณา คุณหมอเป็นคนแนะนำนะคะ หมอก็คิดว่าไม่ควรที่ว่าคนไข้กลัวเดี๋ยวจะต้องทานยาตลอดชีวิต แล้วก็ ไม่ทานยาเองเลย อันเนี้ยก็จะกลายเป็นความอันตรายอันหนึ่งที่หมอเจอได้บ่อยๆเลยอะค่ะ และสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ท่านใดที่มีคำถามค่ะ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ แล้วก็ท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะ ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เรียนรู้เรื่องไตกับหมอไต หมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัลยมล สวัสดีค่ะ